เข้ามาในดงเห็นเห็ดหยังบัด
เห็ดปวกไอ้วิน นี่ ยิ้มเห็ดปวกก่อนจ้ะ ต้องเหลือสีชมพูคือเก่า เอาอีกจ้า ก่อน ขายุเอามีดใหญ่มานำเนาะ จ้า หูย อีกไอ้วิน สองจูม
เอาไข่
สามจูมจ้ะ
เอาจูมบาน นี่อีกอันหนึ่ง พุ่นครับ เกิดอยู่ในหลืบหินพุ่นนะครับ
เอาให้วินเคลียร์ไข่เห็ดระโงกจ้ะ ได้บ่น้อ โอ้ย เห็ดระโงกเหลือง
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับน้องหนึ่งกับอ้ายวินวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องหนึ่งแล้วเนาะครับ ในวันศุกร์ที่เท่าใดน้องหนึ่งมื้อนี้
15 จ้า 15 กรกฎาคม 2565 เนาะจ้า
พิกัดใดมามื้อนี้
มื้อนี้ก็มาหนองจองฮ่องไฮคือเก่าเฮานี่ล่ะจ้า
หนองจองฮ่องไฮในเขตบ้านหนองแปน หมู่ 3 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อากาศก็มืดครึ้มอยู่ครับ โมงหนึ่งแล้วตอนนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าจะเสร็จหยังแล้วครับ เอาไปลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าอยู่ในป่าหนองจองฮ่องไฮนี่สิมีเห็ดหยังแหน่ในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคมนี่ครับ
ดอกแรกแหกหมานของเฮาเห็ดเผิ้งเขาจ้า งามๆ เลยจ้า ไข่เห็ดระโงกจ้า
ระโงกขาวบ่น้องหนึ่ง
แม่นไอ้วิน เด็ก ไข่นั้นพกไปเนาะ อีกจ้า ไข่หนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่ง
เอาเห็ดหยังน้องหนึ่งบาน
เห็ดเผิ้งไข่จ้ะ พี่วินจูมเพิ่น เห็ดเผิ้งไข่อีกจ้ะ นี่ เห็ดเผิ้งขาลายจ้าบัดนี้ เห็ดแฝดเลยสองดอก นี่อีกจ้ะ ตัวนี้ดอกจูมเพิ่นจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
อากาศตอนนี้ก็8 โมง 3 นาทีนะครับ มืดครึ้มอีกอยู่นะครับสำหรับวันศุกร์ที่15กรกฎาคมนี้นะครับ และสภาพไม้เฮ็ดเผิงค้าลายบนหนึ่ง อ่ะไปเอาหนึ่งอีกครับ
ดอกหนึ่งไอ้วิน เห็ดผึ่งขาลายแล้วก็มาใส่เห็ดละโงกจ้ะ
ขาวหรือเหลือง
น้องหนึ่งคิดว่าเหลืองบ่ไอ้วินคือส่งๆขาว
อ้าวหนึ่งยางกายบางหันนี่ครับ
เห็ดปวกจ้า
เตรียมมีดใหญ่มานำ
จ้า
เพราะว่าเมื่อวานผมหาผู้เดียวเห็นซอแซนะน้องหนึ่ง
จ้า ขาเกลือใหม่ได้วินเอ้ย
นี่ผมเตรียมตามาสำรองครับ ไว้ใส่เห็ดปวกโดยเฉพาะ
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
เห็ดปวกอิหยังหนึ่งเนี่ย
ปวกตรงน้ำฝนนี่ปวกน้ำแกงโอ้เห็ดปวกน้ำแกงไอ้วิน
เอาเห็ดปวก
จ้ะ
เห็ดปวกแล้วก็
เห็ดละโงกอีกเพิ่นเกิดหน่อยบ่จักเนาะเพิ่นเลยอันนั้นถือแม่งจอนะจ้ะพี่น้อง
ไข่หน่อยอย่างนี้ได้เนาะ
จ้ะนี่พกไว้ก่อน
เอาเห็ดละโงกขาวแล้วน้องหนึ่งมายืนถาอิหยังได้อยู่นี่วะ
เห็ดละโงกสมไอ้วินบัดนี้
หลายดอกอยู่เนาะ
จ้า นี่จ้า
ออกแดงเลยได้น้องหนึ่ง
สีส้มไหมพี่ถ้าละโงกแดงเพิ่นสิออกเป็นขนๆน้ำขาเพิ่นหกดอกจ้าหมองนี้
เป็นกำเลยเนาะ
จ้า มาหันเอาเห็ดละโงกส้มมาเดี๋ยวเห็ดละโงกเหลืองจ้า
สีสมเลยครับบ่แม่นรสชาติ
เห็ดละโงกเหลืองอีกจ้า
พีกน้องหนึ่งพีก
นี่งามๆเลย เห็ดผึ้งละโงกเหลืองอีกจ้า
เอา
เอาเห็ดละโงกเหลืองอีกจ้า มีเครื่องเห็ดปวกเครื่องเห็ดละโงกบาทเนี่ย เห็ดละโงกเหลืองจ้า
ไอ้เห็ดปวกอยู่ใจหนึ่งหนึ่ง
พูนไอ้วิน
ทางคุณบ่
แมน นี่มุมหนึ่ง เก็บเล็กผสมหน่อยก็สิพอแจงพี่น้อง
บ่เห็นบ่ว่างั้น
หนึ่งบ่เห็นดอกนี่ข้าเบิ่งแต่เห็ดละโงกอยู่ เห็ดผึ้งดำจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งดำจ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้า พี่วินเห็ดผึ้งขาขน เกิดน้ำกันเลย เห็ดต้องเหลือสีชมพูจ้าดอกหนึ่ง เอาเห็ดละโงกขาวจ้าวันนี้
ยับใหญ่ใส่สวยนะครับอวยออกมาบาพลานพี่บัน นำหาเห็ดแนวนี้เนาะน้องหนึ่งบัน
จ้า
จูมเห็ดครับ โอ้ย น้องหนึ่งไล่ไปทีละจูมเลย
เห็ดละโงกเหลือง
หมกเหลือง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 
สามจูมจ้ามองนี้ ลุ้นกันอีกจ้า ต้องเหลือชมพูก็เริ่มอีกแล้วจ้า เห็ดละโงกเหลืองอีกจ้าจูมหนึ่งจ้า
เอาอีกหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเนาะ เหลือเพิ่นกิน
ไปล้างแกงแสบปะยัง
จ้า ตัวนี้ไข่เพิ่นจ้า
น้ำพลานแนวนี้ คือผู้เฒ่าเพิ่นว่านี่สิบ่ค่อยมีเห็ดละงากแกมเลยนะน้องหนึ่ง
จ้า
มีอีกน้องหนึ่ง
จ้า
ละโงกเหลือง
แม่น
ไข่ก่อนน้องหนึ่งบาน
จ้า
เอาไว้หอดมืออื่นบานได้นี่เนาะ
แม่นไอ้วิน
มันคือเห็ดละโงกขาวครับ เอาไข่แล้ว
นี่สามจูมจ้ะ
เอาจูมบาน
ใส่หน้าขาวเอาจะตัวนี้ไหม
พุ่นครับเกิดอยู่ในหลืบหินพุ่นนะครับ ไข่เห็ดละโงกเดี๋ยวจะใหม่เคี่ยวออกมาครับ
เอาให้วินเคลียร์ไข่เห็ดละโงกจ้ะ ได้บ่น้อ โอ้ยละโงกเรือ
นี่ไข่หนึ่ง
อ้าวไอ้วิน
อ้าว
อ้าว
มาครับนี่ละเคี่ยไข่
นี่จ้ะ
<laughs> เคี่ยไข่เห็ดเนี่ยครับมันเป็นเคี่ยไข่คน เห็ดหยังทางนั้นหนึ่ง
ตั้งแต่สีชมพูไอ้วินน้องนึงเปิดใบตองออกคนหลุม น้องเปิดใบตองออกคนได้หลุมเนาะ
หน้าแหล่สีชมพูป่ะ
แมน พี่อีกจุ่มนึง จ้ะ
เอาสาวเฮ็ดหยังละบาด
เห็ดละโงกไอ้วิน
หลายดอกอยู่วะ
แม่นพี่
ได้อีก
พี่เด้ โอ้ย นี่เห็ดระโงกเหลืองจ้า
เดี๋ยวน้องหนึ่ง
อีกจุ่มหนึ่ง พี่ เบิ่งจุ่มอีกไอ้วิน ถือหินทับไว้ อีกจ้านี่คือสิแม่นลูกหลานเนาะ ยังอีกอยู่จ้า นี่ พี่อีกไอ้วินจุ่มใหญ่เพื่อน นี่สงสัยสิเป็นแม่หมู
ไม่โป
<laughs> วินมาเบิ่งแม่ของงาม วัน จ้า โอ้ย
จูมใหญ่ขนาดเนาะ
สวยๆเลย คุณน่ะ งามโพโล ไปทำความสะอาดอยู่เฮือนอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ นี่
มาเรื่อยๆหาเรื่อยๆครับ น้องหนึ่งเขี่ยทาแล้วทางนี้ ไข่มาน้องหนึ่ง
จ้าไข่เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ จ้า
เดี๋ยวเด้อ ไปทีละสเต็ปครับ กล่องจังบ่ทรายนะน้องหนึ่ง
จ้า
เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันมื้อนี้ไข่เห็ดระโงกทั้งไข่ทั้งจูมครับ
ไข่เห็ดระโงกแล้วก็มาเอาเห็ดรังแหล่สีชมพูจ้า เอาอีกจ้า ยังอีกอยู่จ้า จ้า รังแหล่สีชมพูคือเก่า
เอาเห็ดหน้าแหล้สีชมพูแล้วก็
เอาเห็ดระโงกเหลืองอีกจ้า อีกไอ้วินสองจุ่ม
นี่อีกอันหนึ่ง เหลือง
จ้า
ประมาณในดงเห็นเห็ดหยังบัด
เห็ดปวกไอ้วิน เอาเห็ดระโงกเอาเห็ดปวกอีก
คาดว่าปีนี้จะออกหลายเนาะเห็ดปวกป่านี่ครับเพราะว่าปีกายออกแต่น้ำบานครับ
แม่น พูนไอ้วิน
ไปอีก
พูน ยิ้มเห็ดปวกก่อน ขายุเอามีดใหญ่มานำเนาะ
ปวกคล้ายๆเห็ดปวกขาวเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่ ตัวไหนไอ้วิน
มีอีกพี่
<laughs> น้องหนึ่งฝ่าวเนาะ ตัวไหนอีก
ปลาพี่บาน แกงหวานขนาดได้นี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นไอ้วิน
แต่เก็บอย่างนี้ยังหอมกลุ่มเลยครับ เป็นกลิ่นเฉพาะของเขาครับ อย่างอีกครับพี่ นี่น้องหนึ่ง หาเบิ่งอีกครับหาเบิ่งอีกใส่ตาเห็ดปัวข้าวนี่ แล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา 11:58แล้วครับวันนี้มาซ้อมเบิ่งเห็ดน้ำพะลาน ขึ้นจาก สำนักสงฆ์น้องจองห้องไห้เพิ่นครับฝนก็สิมาแล้วเพิ่น
น้องนึกว่าเสียงฝนพี่น้องอื้อเลย
เดี๋ยวจะได้เตรียมเสื้อกันฝนออกเมื่อดีกว่านะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ก็มาเบิ่งเห็ดกันครับบ้านน้ำน้องหนึ่งพี่ครับ ตานี่เป็นเห็ดละโงกเห็ดเพิงร่วมเนาะ
จ้าแล้วก็เห็ดลังเหลี่ยสีชมพูเนาะจ้า
กำลังออก
ตัวนี้เห็ดปวกเข้าจ้า
เห็ดปวกก็กำลังเริ่มหักบ่ทันหมู่ใหญ่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ซ้ำนี่ก็ได้แกงหนึ่งเนาะนี่เนาะ
จ้าได้อ้อหน่อยนึงเนาะจ้า
กวนตาพอดี
จ้านี่แหละจ้าพี่น้องเห็ดทางเฮาแล้วจ้าพี่น้องเนาะจ้าเห็ดของเฮาก็มาหลายเห็ดอยู่เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาน้องจองห้องให้คือเก่านี่ละจ้าขึ้นมาเบิ่งพระลานเนาะจ้ามาส่องเบิ่งเห็ดพระลานให้พี่น้องเนาะจ้าเนาะว่ามีบ่ก็ถือว่ามานอยู่เนาะจ้าเห็ดระโงกเหลืองเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาไปหาเห็ดหยังแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นะครับ สำหรับการเก็บเห็ด ในวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม 2565 นี่ครับ น้องหนึ่งก็เตรียมเสื้อกันฝนแล้วครับ ก่อนจากกันนะครับ ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับร่ำรวยเงินทองคือเก่าคือหลังนะครับน้อยอย่ามีโรคภัยมากำกายครับ สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ มื้ออื่นนี่แห่งสิออกหลายนะน้องหนึ่งเห็ดปวกกับเห็ดระโงกเนาะ
จ้า
ระโงกกับไข่หลายอยู่ ฝนเป็นไดฝน
แห้งขนาดได้วิ่งคน
กินยาอย่างนั้น
กินยาต้มก่อนจ้า
ยาเพิ่มน้ำนมนะครับ ยาเพิ่มน้ำนม ใส่เสื้อกันฝนไปเมื่อเฮาบ้าน กลับบ้านกันฝนมาแล้ว